บทที่ สี่พันห้าร้อยยี่สิบสี่ ไปแผ่นดินใหญ่ เย่เฉินมองไปที่ลิวมังกีอองด้วยความประหลาดใจและถามว่า คุณไม่เต็มใจที่จะออกจากเกาะฮ่องกงหรือ ลิวมังกีอองพูดอย่างง่ายเป็นธรรมชาติเล็กน้อย นั่นมันเมื่อก่อน เพราะฉันยังเรียนอยู่ ฉันไม่อยากออกจากเกาะฮ่องกง แต่ถ้าฉันพิจารณาเรื่องงานฉันจะมีโอกาสพัฒนามากกว่านี้ ถ้าฉันออกจากฮ่องกงเกาะ เย่เฉินนบยักหน้าเบาๆและพูดอย่างจริงจัง ถ้าคุณมังกีอองสนใจแผ่นดินใหญ่จริงๆคุณสามารถไปที่แผ่นดินใหญ่เพื่อดูแลหลังจากสำเร็จการศึกษา เดินไปรอบๆก่อนจากนั้นเลือกเมืองที่คุณชอบและพยายามพัฒนามัน หลังจาก คุณมีการศึกษาสูงและสภาพครอบครัวของคุณดีมาก ไม่ว่าคุณจะเลือกที่ไหนมันควรจะเป็นเรื่องง่ายมาก ลิวมังกีอองพ่นลมหายใจและต้องการถามว่าเย่เชนอยู่ในเมืองใดแต่เขาไม่สามารถเอาคำพูดออกจากปากของเขาได้ ในเวลานี้ฝนบนเกาะฮ่องกงยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นไปอีก โทรศัพท์ของลิวมังกีอองก็ดังขึ้นและได้รับการผลักดันเธอเหลือบมองโทรศัพท์และบ่นว่ากรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าคืนนี้จะมีฝนตกหนัก ฝนตกหนักเย่เฉินยิ้มเล็กน้อย ดูเหมือนว่าสาวกหงเหมินมากกว่าหนึ่งร้อยคนกำลังจะขึ้นเรือท่ามกลางสายฝนในคืนนี้ ขณะเดียวกันอินสเปอร์คลับ สาวกของหงเหมินมากกว่าหนึ่งร้อยคนที่พาโดยทหารของวังวันลองออกจากบาร์ทีละคนและไปที่ท่าเรือ การก่อสร้างฐานทัพใหม่ของวังว่าหลงนั้นต้องใช้แรงงานระดับต่ำจำนวนมาก ดังนั้นคนหนุ่มสาวที่อันตรายซึ่งมีความเจริญรุ่งเรืองในช่วงหลายปีที่ผ่านมาจึงกลายเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับตอนนี้ ยิ่งกว่านั้นสำหรับวังว่านหลงคนงาน สามร้อยถึงห้าร้อย คนยังไม่เพียงพอที่อุดฟัน ดังนั้นยิ่งดียิ่งดี พงยูอันซานเห็นว่าผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาทั้งหมดถูกพาออกไปและคนทั้งหมดไม่ได้รู้สึกเศร้ามากนักแต่ความรู้สึกมีความสุขอย่างท่วมท้นก็ท่วมท้น เขาถอนหายใจในหัวใจ ฉันไม่เคยฝันว่านามสกุลเย่มีภูมิหลังที่ใหญ่โตเช่นนี้ โชคดีที่ฉันรอดมาได้ไม่เพียงแต่ฉันไม่ต้องไปทำงานที่ซีเรียเพื่อทำงานเป็นคูลี่ แต่ฉันยังอยู่ต่อไปได้หงเหมินเป็นเจ้านาย ในอนาคตฉันต้องรักษาความต่ำทำตัวให้ต่ำและอย่าทำผิดพลาดแบบเดียวกัน และประสาให้คนที่นามสกุลว่าเย่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับฉัน เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เขาก็มองไปที่จงหยุนชิวทันทีและพูดอย่างเย็นชาว่า จงฉันจำกัดให้คุณเรียกเก็บเงิน หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์จากบัญชีของฉันก่อนมืดพรุ่งนี้ มิฉะนั้นฉันจะไม่มีวันให้อภัยคุณ จงยุนชิวกล่าวด้วยใบหน้าเศร้า ท่านพ่อ เจ้ายังเป็นห่วงข้าอยู่หรือ ตั้งแต่ข้าสัญญาข้าจะให้เกียรติอย่างแน่นอน หงยวนซานพูดอย่างเย็นชาว่า ฉันไม่กล้าเป็นพ่อทูนหัวของคุณ จงยุนชิว จากนี้ไปพ่อทูนหัวระหว่างคุณกับฉันจะจบลงที่นี่ อย่าพูดถึงมันอีก จงยุนชิวรีบพูด เจ้าพ่อฉันไม่ได้ทำให้เจ้าขุ่นเคืองเจ้าพ่อฉันไม่ต้องการให้เป็นแบบนี้ได้โปรดอย่าโกรธฉันเลยเพราะยังไงฉันก็เป็นคนที่แย่ที่สุด ฮงยูอันซานพูดด้วยใบหน้าสีเข้ม ให้ตายสิฉันเกรงว่าคุณจะทุบตีฉัน หลังจากนั้นฮงยูอันซานกล่าวเสริมว่าตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปคุณและฉันไม่ควรติดต่อกันนอกจากการระดมทุนสำหรับวังวันลองและฉันจะไม่ขอเงินเพิ่มจากคุณฉันแค่ต้องการเข้าใจเงินคืออะไรหรือไม่ก็ไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดในการมีชีวิตที่ดี ดังนั้นคุณไม่ควรให้ฉันเจอคุณอีกในอนาคต จงยูอังกิอูรีบพูดว่าเจ้าพ่อวันนี้คุณกับฉันมีปัญหาทำไมคุณถึงกล้าต่อต้านฉัน ฮงยวนซานโพล่งออกมา ฉันไม่เหมือนคุณ ตอนนี้ฉันเป็นผู้จัดการระดมทุนของวันลองพาเลส ตราบใดที่ฉันไม่ก่อให้เกิดปัญหาเมื่อเย่และวันลองพาเลสจะปกปิดฉัน คุณเป็นดาราไม้กวาดร่วมเพศ ยิ่งห่างไกลจากฉันมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีจงยูอังกิอูตกตะลึงและต้องการจะพูดอะไรแต่เขากลืนคำพูดอีกครั้งก่อนหน้านี้ทัศนคติของเขาที่มีต่อฮงยูอันซานนั้นเหมือนกับคนขี้โกงที่จะเตะเธอออกไปหลังจากเล่นกับเธอ เป็นเพียงว่าเขาไม่เคยพบเหตุผลหรือข้อแก้ตัวที่จะเลิกกันอย่างสงบและเคยพยายามให้ผู้หญิงคนนั้นพูดก่อนด้วยซ้ำแต่เขาไม่ได้คาดหวังว่าเมื่อผู้หญิงคนนั้นเปิดปากบอกลาจริงๆเขาจะรู้สึกอึดอัดในใจ หากเขาไม่มีความสัมพันธ์นี้กับฮงยูอันซานเขาจะไม่มีผู้สนับสนุนเกาะฮ่องกงในอนาคตและทั้งสองถือได้ว่าเป็นการแบ่งปันความมั่งคั่งและความฉิบหายการสูญเสียสิบพันล้านดอลลาร์ในสิบปีได้กลืนจง ท้องของยูอังกิอูดังนั้นเมื่อมองไปที่ฮงยูอันซานตอนนี้ตรงกันข้ามฉันไม่คิดว่าพฤติกรรมก่อนหน้าของเขาในการขอเงินเขามากเกินไปตรงกันข้ามเขารู้สึกว่าเงินที่เขาขอเมื่อเทียบกับเย่เชน ถือได้ว่าเป็นผู้มีเมตตายิ่งใหญ่ระดับจักรวาลดังนั้นเขาจึงหวังที่จะอุ่นเครื่องกับกลุ่มหนังสือพิมพ์ฮงยูอันซานในช่วงเวลาแห่งความทุกข์ บทที่ สี่พันห้าร้อยยี่สิบห้า โดยไม่คาดคิดฮงยูอันซานไม่สามารถหลีกเลี่ยงเขาได้จงยุนคีวิวหมดหนทางและทำได้เพียงถอนหายใจลึกๆรู้สึกถอนหายใจอย่างมากในหัวใจของเขา ในเวลานี้หงหยวนซานซึ่งอยู่ข้างๆเขาดูเหมือนจะรังเกียจเขามากและโพล่งออกมาที่นี่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับคุณทำไมคุณไม่ออกไปซะคุณต้องยืนที่นี่กับฉันไหมให้ตาพร่า จงยุนคีวิวถอนหายใจมองไปที่ แอล ยู ฮาโอเชียนและถามอย่างสุภาพว่าขอโทษนะฉันไปได้ไหม แอล ยู ฮาโอเชียนเหวี่ยงจงซิเตาที่อยู่บนไหล่ของเขาต่อหน้าเขาและพูดอย่างเย็นชาว่าพาลูกชายของคุณไป จงยุนคีวิวเหลือบมองจงซิเตาด้วยความรังเกียจและร่างกายของเขาเต็มไปด้วยความโกรธคนสุรุ่ยสุร่ายคนนี้สูญเสียทรัพย์สมบัติสิบพันล้านดอลลาร์ในบ่ายวันหนึ่งและเขาไม่ได้ฆ่าเขาในทันที จงยุนคีวิวมีใจที่จะตัดขาดความสัมพันธ์แบบพ่อลูกกับเด็กคนนี้ทันทีเช่นเดียวกับที่ฮงยูอันซานไม่ต้องการเห็นตัวเองเขาไม่ต้องการที่จะเห็นลูกชายที่สุรุ่ยสุร่ายคนนี้อีก เขาพูดอย่างโกรธเคืองว่าฉันไม่ต้องการให้เด็กคนนี้โยนเขาไปที่ข้างถนนเพื่อดูแลตัวเองหลู่ห้าวเทียนถามกลับว่าคุณกำลังบอกให้ฉันทำอะไร จงยุนคีวิวรีบโบกมือแล้วพูดว่าฉันไม่กล้าฉันไม่กล้า ลู่ห้าวเทียนพูดอย่างเย็นชาถ้าคุณยังต้องการเด็กคนนี้อยู่ก็เอามันออกไปถ้าคุณไม่ต้องการผมจะส่งเขาไปที่ซีเรียถ้าคุณไม่พูดผมจะถือว่าคุณเลือกอย่างหลังให้คุณสามวินาทีในการคิดเกี่ยวกับมันหนึ่ง สอง สาม ก่อนที่จงยุนคีวิวจะตอบสนอง แอล ยู ฮาโอเชียนก็กล่าวว่าเนื่องจากคุณไม่ต้องการเขาแล้ววันลองพาเลทของเราจึงยอมรับอย่างไม่เต็มใจ จงยุนชิวตกใจและรีบคุกเข่าลงอ้อนวอนฉันต้องการมันฉันต้องการมันนอกจากนี้เขายังเป็นลูกชายของฉันฉันจะพาเขาไปหลู่ห่าวเทียนดุถ้าเจ้าต้องการเอามันออกไปเอาไปถ้าเจ้าไม่ออกไปภายในหนึ่งนาทีข้าจะส่งเขาขึ้นเครื่อง ไปกันเถอะฉันจะไปเดี๋ยวนี้จงยุนชิวเกือบจะร้องไห้ออกมาและรีบอุ้มจงจือเทาบนบ่าของเขาและเดินออกจากกระบองน้ำเวลานี้ฝนตกตรงทางเข้าเวฟคลับ และเนื่องจากจงยุนคีวิวติดตามรถของฮงยูอันซานโดยตรงจากบ้านของฮงยูอันซานเขาจึงไม่ปล่อยให้คนขับและผู้ติดตามติดตามเขา เดิมทีสิ่งที่เขาคิดคือหงหยวนซานซึ่งชอบหาเงินจากเขามาโดยตลอดจะช่วยเขาหาลูกชายของเขาให้พบและเขาจะจัดการเรื่องอื่นๆอย่างเหมาะสมในเวลานั้นฉันไม่ได้คาดหวังว่ามันจะจบลงแบบนี้ในที่สุด จงยุนคีวิวที่ทำอะไรไม่ถูกสามารถยืนอยู่ข้างถนนและหยุดรถแท็กซี่และพาจงซิเตาซึ่งหมดสติไปโรงพยาบาลด้วยความอับอาย เมื่อเขามาถึงโรงพยาบาลหลังจากการวินิจฉัยและรักษาของแพทย์ฉุกเฉินได้รับการยืนยันแล้วว่าจงซิเตาไม่ได้เป็นอันตรายถึงชีวิตสิ่งนี้ทำให้จงยุนคีวิวโล่งใจเล็กน้อย ในเวลานี้หมอบอกเขาว่าคุณจงอาจารย์จงตื่นแล้ว จงยุนชิวรีบเข้าไปในวอร์ดเพียงเพื่อจะเห็นจงจือเทาซึ่งนอนอยู่บนเตียงด้วยจมูกที่ช้ำและหน้าช้ำและร้องไห้และตะโกนว่าพ่อผมถูกทุบตีพ่อคุณต้องให้พ่อทูลหัวช่วยพ่อ หมอรีบพูดว่าอาจารย์จงคุณเพิ่งตื่นแล้วไม่ต้องตื่นเต้นมากทันทีที่เขาพูดจบเขาก็เห็นเงาสีดำวาบอยู่รอบตัวเขา ทันทีหลังจากนั้นจงยุนคีวิวกระโดดขึ้นไปบนเตียงอย่างบ้าคลั่งเตะจงซิเตาด้วยเท้าของเขาและดุอย่างบ้าคลั่งไอ้สารเลวเจ้าทำร้าย แอล เอ โอ ทีสุและเจ้ามีความกล้าที่จะปล่อยให้ แอล เอ โอ ทีสุปล่อยคุณออกไป โกรธดูสิวันนี้ข้าไม่ตีเจ้าให้ตาย